ฝึก สละเรือใหญ่ ฝึกสละเรือใหญ่ท่านผู้ชม มอไซค์ โอ้โหพายุ ฝนเข้า ยอด จับให้หน่อย
ฮะทำไมนะ
นี่ให้มันดูดี อึดอัด
โอเคพี่
ชุดทำงาน
ไปทำงานโอเค
พายุเข้า
ครับ
พายุเข้าเลยเตรียมพร้อมไว้ก่อน
อ๋อโอเค
ฝนตก เมฆฝน นี่จะเป็นฝนตก นี่ก็จะเป็นเรือ จะไปค้นหาระเบิด ไปค้นหาระเบิดนะครับเพราะว่าเรือออกบอกว่ากัมพูชาจะ ว่างระเบิดบอตอนนี้กำลังจัดที่ไปค้นหาระเบิด นะครับค้นหาระเบิดกัน
เมดิกแล้วก็ forward store ไม่ปกติห้องเครื่องอ่ะ
ทีมค้นหาระเบิด
มีอยู่เอาป่ะ
ไปตรงไหน ผมไปกับต้นหน
เราขาดแค่ AB หนึ่งคนเดียว
ไปแล้ว
ไม่รู้แมนไปไหน
ไปหาระเบิดกัน เรือออกจากเขมรมาแล้วค้นหาระเบิด เปิดตู้นี้ดูก่อน มีระเบิดไหม นี่ปะ ไม่มี ในตู้อะในตู้ไม่มี ในตู้ไม่มี ระเบิดมันหน้าตาจะไหนอยู่ <laughs> ต้นหนระเบิดมันหน้าตายังไง
เราจะให้ไป
ไอตัวนี้ได้ไหมเนี่ย เปิดให้ดูให้หมด
แจ ต้อมมันมีกุญแจพอลงมากุญแจไหม
เจ๊คอยนางขัดเปิดแล้วมันถอดยาก ค้นหาระเบิด มันอยู่ข้างหลังนี้มีไหมระเบิด ไม่หยัง กุญแจ อยู่ในห้อง กุญแจอยู่ในห้องเดี๋ยวไปเอาก็ได้ เปิดกล่องเล็กกล่องใหญ่ มันจะได้หาถูก แจ้งว่ามีระเบิดอยู่ทั้งเรือ search ถ้าหาได้นี้จะได้ รางวัลไหมเนี่ย หา ไม่เห็นไม่เห็น เป็นกล่องสีดำ หน่วย EOD หน่วย EOD ประจำเรือ เราจะไปหาระเบิดในคอร์สเด็กอะ มันต้องดูในคอร์สเด็กด้วย search ระเบิดรอบ เพราะว่า เขมรกับลักโอ้ยลักหอดสกินไอ้เล็กๆนั่นเขาไว้ใส่งานก็คือเขมรลักอีก เรือออกก็ต้อง search ระเบิดนะครับ search ค้นหาวัตถุระเบิดในเรือ เปิดเจอแล้ว
เอาเชือกทำอาณาเขตให้เรียบร้อยกั้นไม่ให้คนเข้าใกล้
ระเบิดขึ้นมาอยู่ไกลแท้
กั้นอาณาเขตห้ามคนเข้าใกล้ครับ เอาเชือกอะไร
เอาเราเชือก หน่วย EOD แล้วหน่วย EOD
ใส่เรียบร้อยครับการ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ทำอาณาเขตไม่ให้คนเข้าใกล้ครับ
วัตถุต้องสงสัย นี่แหละเรือออกจากเขมรก็ยังซี่ละ หน่วย EOD เฮ้ย เฮ้ยเขาบอกให้จับบ่โอ้สติ ฮะ เอาคอยนี่ละ EOD เออ ระเบิดอยู่แล้วกันนะเฮียนคอยกับมี่เนาะ นี่ไง พ่อระเบิดแล้วท่านผู้ชม พ่อระเบิดแล้วเด้อครับ เราจะเอายังไงกับระเบิดดี
จบแล้ว ชีวิตนี้ก็จบแล้ว
พอแล้ว พอแล้วระเบิด
ตัวนี้แมน
โดนรอบนึงทำไมรอบไปรอบนึงเนี่ยทั้งนี้ของรอบ
เอา easy ด้วย เอา easy ด้วย เอารอบลำเลยนะเอารอบลำเลยทั้งลำเลยได้ ที่ตันจะไม่ต้องเดินกินข้าวไง มายังแมน
เนี่ยมาหลอดเดียวยังเหลือรอบนึง
มาหลอดเดียวเอง
ไปข้างล่างมาแล้วไปไม่ใช่
เอาหมดลำเลยใช่ไหม อย่างรอบลำ
แล้วติดแค่หลอดเดียวแต่ท้ายเรือ
ที่จะไปกินข้าว
ข้างล่าง
ให้หมดแล้วลำเลยก็ได้ให้ยังกินข้าว
เอาไงให้เอาลงไหมจะได้รู้ คือตามลง
ให้หลังเรารู้ว่า
คุณฝึกดาแหละมามากแค่ไหน
ผมเคยผ่านโรงหน
เห็นไหม เห็นไหมพวกเขาจะฉี่ใส่เราไม่แกล้งมีมารยาทอ้างว่าเป็นผมด้วยซ้ำฉันไปหาเซลฟริกอย่า มันเกินไปแล้ว ไม่อาจก้นให้เละเลยมันเรื่องอะไรถึงได้เจอเข้ามาล้วงลูกกันขนาดนี้
เมฆฝน อันนี้จะเป็นฝนนะครับฝน ฝน ฝนตกฝนตก ฝนตกครับฝนตก